ปืนหนึ่งนัดบรรจุ
กระชากกระชาก พร้อม
เร่ง สามนัดต่อเนื่องเลยนะครับ เหมือนที่ผมยิงให้ดูเมื่อกี้ ไม่ต้องเดินนะ ยืนอยู่กับที่นะ สามนัดต่อเนื่อง หนึ่ง สอง เริ่มยิง
ไม่เดิน เฮ้ย เฮ้ย
สาวออกสาว
กระชากก่อน เออ เอา เอา เล็ง เล็ง ยิง ยิง
หมดแล้ว ข้างนี้ดันไปข้างนี้ระวัง สาวไม่สุดเหรอ
เอามันยิงแล้วนี่ ใช่ไหม เหลือนัดเดียว เมื่อกี้เหลือกี่นัด สองเหรอ
สองครับ
เหมือนเดิมเหรอ อ่ะ ขึ้นลำยัง
อ่ะ ปิดนัดเดียวไปเลย
อ๋อ ใจเย็น
ใจเย็น เอา
เล็ง ยิง
เอา กระชาก กระชากดิ เออ ยิง เออ
กระชาก กระชาก โอเค